สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เรามาทำห่อหมกผักกาดนะคะ ธรรมดานะคะ เราจะเครื่องปรุงบางทีเราก็ไม่ครบนะ อันนี้เราใส่กะทินะคะ ใส่พริกแกงนะคะ อันนี้พริกจะเป็นพริกแกงที่เราซื้อมาเป็นถุงๆนี้นะคะ เราก็ใส่ไปในนี้แล้วก็เครื่องปรุงรสทุกอย่างนะคะ ใส่เข้าไปในนี้เลยจ้ะ ก็ทำแบบง่ายๆกะทิสองกล่องนะคะ อ่ากะทิสองกล่องแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนแล้วก็เติม เราก็ทำนี้ก่อนนะคะ นี่เราก็ คนค่ะ คนเนื้อให้เข้ากันนะคะ นี่ ก็เราจะใส่ผักกาดเป็นถ้วยๆ เพราะเราไม่มีใบตองเราก็ใส่ถ้วยนะคะ ใช้ถ้วยนึ่งนะคะ นึ่งด้วยถ้วยนะคะ ค่ะ คนไปนะคะ ค่ะ ก็มีน้ำตาล เราจะใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงนะคะ อร่อยเลยจ้ะ อร่อยเติมน้ำตาลทรายไปด้วยค่ะ อันนี้เรามาทำให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนึ่งเราอาจจะไม่ได้ดูนะคะ นึ่งเสร็จแล้วถึงจะมาดูนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการนึ่งด้วย เราก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ เนื้อปลา เราไม่มีใบมะกรูด เดี๋ยวเราจะใช้ ใบอย่างอื่นนะคะ แล้วหัวกะทิจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่หัวกะทินะคะ มีหัวกะทิด้วย เพราะเอาไว้เวลาราด เราจะนึ่ง เราจะนึ่งแล้วเราก็ราดลงไปค่ะ คนให้แห้งนะคะ คนเนื้อให้เข้ากันเลย ให้ถึงเลยค่ะ เราทำแบบง่ายที่สุดเลยจ้ะ เราก็จะใส่ พริกแกงลงไปนิดนึง นิดนึงนะคะ วันนี้เราก็ ซื้อพริกแกงมาแล้วกันยังสดๆนะคะ เราไม่ไม่ทำแบบทำแบบง่ายๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนื้อเข้ากันนะคะ ใส่กะทิไม่ต้องไปเติมน้ำเอาหัวกะทิเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเติม หัวกะทิไปอีกนิดนึงนะ ให้เขาข้นๆ ให้เขาข้นนะคะ ให้เขาข้นเลยนะคะ เราใช้ผักกาดเพราะว่าใบยอเราไม่ไม่มีนะคะ อันนี้เราก็ วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตักนะคะ ขออภัยนะคะ เราก็จะตักใส่ถ้วยเลยนะคะ แบบทำ แบบง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ทำเป็นถ้วยไปเลยจ้ะ ใบตองไม่มีก็ใส่ถ้วย เดี๋ยวมีถ้วยใหญ่ด้วยนะคะ ปลาหนึ่งชิ้นจะมีทั้งหมด ไม่กี่ชิ้นนะคะ นี่สองชิ้นนี้นะคะ สองชิ้นเลยจ้ะ ทำแบบง่ายๆ นะคะเดี๋ยวเราค่อยเติมนะคะ เราใช้ ขอผักนะคะ ขออภัยเป็นล้นพ้นเจอพริกแกงไม่ได้ค่ะต้องจาม นี่นะคะเราก็จะใส่ เราจะทำง่ายๆนะคะ น้ำกำลังเดือดแล้ว ได้ประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ได้นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยโรย เราก็ เติมกะทินะคะอันนี้ไปลงไปนะคะ เติมกะทินะคะ นี่ลงไปตรงนี้ข้างหน้า คือหัวกะทินะจ๊ะ หัวกะทิ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปตั้งซึ้งเลยนะคะเดี๋ยวไปดูตอนที่เขาสุกแล้วนะคะเอามาให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะค่ะเดี๋ยวเราจะใส่เสร็จแล้วเราไปจะไปตั้งซึ้งแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยนี่นะคะเราจะใช้ นี่นะคะ ใส่ลงไปเราไม่มีใบมะกรูด เราก็โรยลงไปนะคะ ค่ะก็ขอ นี่นะคะ นี่นะคะ เราใช้ใบมะกรูดแทนนะคะ ใช้ใบมะกรูดแทน เอ๊ะไม่ใช่ค่ะใช้ใบโหระพาแทนขออภัย อภัย ขออภัยนะคะ ค่ะเพราะว่ากะทิจะล้นจากถ้วยเลยจ้านี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะเราใส่ ค่ะ อันนี้เขาแข็งต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วก็จะได้เอาขึ้นนะ เอาขึ้นจากตรงนี้เลยจ้ะ นะคะ ก็ขอจบนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ลุกยกขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขในครัวเรือนทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ